ค่ะวันนี้นะคะพบกับเซลฟอร์ด by ยายลูกหนูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับรุ่น Everest Titanium Plus ขับ สอง นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ค่าตัวเขานะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ กระจังหน้าชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีม้ามัสแตงแบบนี้ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นสีทองหรือว่าสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็เฉดสีตรงนี้ก็เลือกได้นะคะ เป็นสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะคะ มีไฟนะคะสามจุดตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ชุดสเกิร์ตด้านล่างแบบนี้นะคะ เป็นของวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ไฟตรงนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด สาม นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวล้อรถนะคะ ก็ได้ใส่ยางโตโยไทมาให้นะคะ ขอบ ยี่สิบ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยหล่อเรื่อยเลยนะคะ สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะแต่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีอ่าสัญลักษณ์ของไทเทเนียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีบันไดข้างนะคะ อ่าคันนี้นะคะใส่เบ้ารองมือจับมาด้วยนะคะ นี่เลย อ่าคันนี้นะคะก็ได้ติดกันสาดมานะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ สามารถเลือกขนาดได้นะคะ อยากได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็บอกเซลล์ได้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันนะคะ อ่าด้านท้ายนะคะ ก็ได้ใส่ตัวครอบไฟมาด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ กดด้วยอ่าใช้ด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ อ่าตัวเบาะนะคะ ก็สามารถกดปุ่มแบบคันนี้นะคะ มาพร้อมกับมูนรูฟสวยๆไว้นอนดูดาวนั่นเองค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะแล้วตัวเกียร์นะคะเป็น สิบ สปีดนั่นเองค่ะ แล้วก็ขนาดหน้าจอมาให้ สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้สี่ทิศทางนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่ลูกหนูพาชมในรุ่นนี้นะคะ ถ้าถูกใจพี่ๆท่านไหนอย่าลืมคอมเมนต์หรือทักหาลูกหนูได้เลยนะคะ ในช่องนี้ค่ะ หรือติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ แอล โอ เค เอ็น โอ ยู เก้า เก้า นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันกันคลิปค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ